เราไปดูเรื่องที่น่ายินดีของชาวภาคตะวันออกอีกหนึ่งเรื่องนะครับท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่จังหวัดตราดครับกำลังจะถูกใช้เป็นสะพานที่จะเชื่อมการท่องเที่ยวของสามประเทศอาเซียนนะครับก็คือประเทศไทยประเทศกัมพูชาและประเทศเวียดนามก็จะทำให้เกิดผลประโยชน์กับคนในพื้นที่และคนภาคตะวันออกเป็นอย่างมากครับ
ค่ะ
จังหวัดตราดโดดเด่นด้วยการท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีเกาะน้อยใหญ่ถึง หกสิบหก เกาะ โดยเฉพาะเกาะช้าง เกาะกูด และเกาะหมาก คือแหล่งท่องเที่ยวจุดหมายปลายทางของใครหลายคน และด้วยทำเลที่ตั้งของจังหวัดตราดที่สามารถเชื่อมโยงไปยังประเทศกัมพูชา และประเทศเวียดนามได้ ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดตราด จึงเห็นช่องทางในการให้ท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ เปิดประตูสู่อาเซียน เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ location มันเหมาะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมากๆ โดยที่ระยะห่างนะคะ เราอาจจะห่างจากประเทศกัมพูชานะคะ ระยะการเดินทางเนี่ยจากจุดนี้จนถึงชายแดนเนี่ยยี่สิบกิโลนะคะ จากระยะตรงชายแดนในสะพานแห่งนี้ไปเกาะกูดเรานะคะ ก็แค่ ยี่สิบห้า นาทีหรือ สามสิบ นาทีโดยสปีดโบ๊ท ฉะนั้นมันก็เลยเกิดการริเริ่มเกี่ยวกับการท่องเที่ยวว่า นักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ แล้วต้องการที่จะพาไปสู่เพื่อนบ้าน มันก็ต้องมีการอำนวยความสะดวก
ซึ่งจะเป็น hub ในที่นี้หมายถึงว่า hub ตรงนี้เนี่ยพอนักท่องเที่ยวข้ามมาจากกัมพูชาหรือเวียดนามเนี่ยก็จะมา drop ที่ตรงนี้ที่สะพานตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเช็คอินตมนะครับ หรือจัดการพาสปงพาสปอร์ตต่างๆ แล้วก็ไปไปยังสถานที่ท่องเที่ยวได้เลย เช่นเกาะช้าง ใช้เวลาเดินทางแค่ ยี่สิบห้า นาที จากเดิมถ้าเราไปโดยรถยนต์เนี่ยใช้เวลาอย่างต่ำ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับเกาะกูดใช้เวลาแค่ สี่สิบ นาทีจากเดี๋ยวจริงๆก็ต้องมี สี่ห้า ชั่วโมงเอ่อสอง สองชั่วโมงเหมือนกันเกาะหมากก็สามารถไปได้ หรือแม้แต่ hub ตรงนี้ถ้าเกิดพัฒนาต่อไปก็สามารถยิงตรงไปที่พัทยาได้ หรือแม้แต่สมุยเองก็สามารถทำได้
จะดีแค่ไหนครับ ถ้าภายในหนึ่งวันนั้นเราสามารถเที่ยวได้ถึง สาม ประเทศในพื้นที่อาเซียนนะครับ One Market Three Destination เชื่อมโยงไทย กัมพูชาและเวียดนาม และนี่ก็คือหนึ่งในประโยชน์ที่เรากำลังจะได้จากท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่จังหวัดตราดครับ จุดขายที่ผู้ประกอบการต้องการสื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็นภาพ หากท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ ถูกใช้เพื่อเชื่อมการท่องเที่ยวก็คือ One Market Three Destination ท่องเที่ยวหนึ่งวันสามารถไปได้ถึงสามประเทศ และหากการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวสามประเทศ ไทยกัมพูชาและเวียดนามเกิดขึ้นจริง จะส่งผลให้เกิดเม็ดเงินสะพัดในพื้นที่จังหวัดตราด
แต่ความร่วมมือเราเปิดเส้นทางใหม่ก็คือเช้าเนี้ยเราทานอาหารเช้าที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด กลางวันเราไปทานอาหารที่กำปอดนะคะตกเย็นเราไปทานอาหารที่ประเทศ เกียงยางจังหวัดเกียงยางประเทศเวียดนามค่ะหรือที่เขาโด่งดังก็คือเกาะฟูกวกเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวของนักเดินทางค่ะถ้าสมมุติว่าเรือเฟอร์รี่ มีที่นั่งสามร้อยที่นั่งหรือสี่ร้อยที่นั่งมาเช้ากลางวันเย็นนั่นหมายถึงตัวเลขของนักเดินทางที่มีมาแล้วมีไปนับพันคนค่ะนั่นหมายถึง income กับทรัพยากรมนุษย์หรือพลังงานมนุษย์กับเงินสะพัดที่จะอยู่ในจังหวัดตราดต้องเป็น volume ที่ที่สูงขึ้นแน่นอนค่ะ
การเปิดประตูสู่อาเซียนด้วยการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวระหว่างจังหวัดตราดของประเทศไทยกับกัมพูชาและเวียดนาม คือการใช้ประโยชน์จากประชาคมอาเซียน เพื่อให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดตราดและพื้นที่เชื่อมโยง ซึ่งมีจุดขายที่เหมือนกัน คือธรรมชาติที่สวยงาม แต่มีความแตกต่างคือวัฒนธรรมที่หลากหลายของแต่ละประเทศที่พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวหากปัญหาโควิด สิบเก้า ได้คลี่คลายลง ทีมข่าว NBT จันทบุรีรายงาน